พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
มาแล้วครับ มาตามคำเชิญชวนของเกษตรกรครอบครัวช้างสยาม ช้างนาค ช้างทอง รอบนี้เราพามาดูมันสำปะหลังกว่า สิบสอง ไร่ของพี่คำพา ที่ทำเอาตื่นตาตื่นใจจนอดเซอร์ไพรส์ไม่ได้เลยครับ เพราะอะไรก็เพราะว่ามันสูงใหญ่กว่าไร่ข้างๆที่ไม่ได้ใช้แบบเห็นๆน่ะสิครับ
กำพาวงชาลีสองหมู่สี่ตำบลบ้านฝางอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น
ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงไร่มันสำปะหลังสองแปลงเนี้ย ถ้าดูด้วยตามันต่างกันมากเลยนะ
ต่างกันแล้วครับ
อันนี้ใช่ของเราไหมพี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นี่ใช่ของเรา
อย่าบอกว่าที่เห็นเนี่ยที่พี่บอกว่าอันเนี้ยคือของพี่
ใช้ช้างสยาม
เดี๋ยวนะ พี่ใบมันคนละเรื่องเลยนะ
ก็คนละเรื่องนะ
มันคนละเรื่องเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะถามว่าเมื่อก่อนเป็นอะไรยังไงผมอยากให้ดูก่อน มันคนละเรื่องกันขนาดไหนนี่อยากให้ดูนะนี่ดูดินี่คือใบที่มีปัญหาแต่ว่า แปลงที่ผมยืนอยู่ไม่ใช่แปลงของพี่เขา นะครับที่ใช้ช้างสยามอันนี้แปลงของคนอื่นที่ไม่ได้ใช้ช้างสยามแล้วมันเจอปัญหานี่ดูใบอย่างนี้เห็นไหมมันมีปัญหาใบมันมันมีปัญหาแบบนี้ใบมันหงิกใบมันไม่สวยใบมันงอนี่คือ บอกบอกได้เลยว่าเจอเชื้อโรคแน่ๆเจอเชื้อราแน่ๆเจอแบคทีเรียแน่ๆนะครับแล้วที่สมบูรณ์ที่สุดคือเอาอย่างนี้ ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้หงิกอย่างนี้ทั้งหมดนะ คุยตามความเป็นจริงมันก็มีสวยบ้างแต่แบบที่สวยเขาคือแบบประมาณอย่างนี้นี่ ประมาณอย่างนี้อ่าทีนี้เห็นแล้วนะครับ ว่าแปลงนี้ไม่ได้ใช้ช้างสยามไม่ใช่ของพี่เขาเดี๋ยวเรากลับไปคุยกับพี่เขา
เปิดเรื่องมาก็เห็นความต่างได้อย่างชัดเจนเลยครับคุณกิตติ ไร่ที่เมื่อสักครู่ที่อยู่ข้างๆไร่พี่คำพา แววมาว่าอายุมันได้แปดเดือนแล้ว แต่ไร่พี่คำพาอายุมันแค่สี่เดือน ปลูกที่หลังแต่ดันโตกว่าแบบไม่ไว้หน้ากันเลยนะครับ
ของพี่เนี่ยอายุมันสี่เดือน อันนี้แปดเดือน เมื่อสักครู่ผมไปยืนแปดเดือน เดี๋ยวผมไปยืนสี่เดือนให้ดูพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรครับนี่คือมันอายุสี่เดือนเมื่อสักครู่แปดเดือนแล้วดูใบท่วมหัวหมดเลยแล้วดูใบแต่ละใบนี่มันคนละเรื่องเลยนะผมอยากให้ดูเทียบจริงๆเลย นี่โทรศัพท์ใบใหญ่ๆเงี้ยดูนี่นี่ เห็นป่ะนี่เราปลูกที่หลังเขานะ
ปลูกทีหลังครับ
แต่ต้นเนี่ยโตกว่าเขาแล้วนะ พี่ใช้อะไรบ้าง
สามช้างเลย
สามช้างเลยช้างสยามช้างนาคช้างทอง
สามช้างเลย หน้าช้างช้างทอง
ถูกป่ะ
ถูกครับ
สามช้างเลย
สามช้างเลย
พี่ฉีดยังไงอ่ะ
เอาโดรนฉีดครั้งเดียวเพิ่งฉีดไปครั้งเดียว
ครั้งเดียวเลยเหรอ
ครั้งเดียว
กี่ไร่พี่
สิบสองไร่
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 พี่ใช้โดรนฉีดครั้งเดียวเลย
ใช้โดรนฉีดครั้งเดียว
ใช้หมดไหม
ไม่หมดหรอกครับ
พี่ใช้ประมาณประมาณขนาดไหน
ครึ่งหนึ่งนะประมาณครึ่งหนึ่งส่วนครึ่งหนึ่งก็จะมาฉีดอีกซ้ำอีก
ครึ่งหนึ่ง อ๋อ
ยังไม่ทันได้ฉีด
หมายความว่าสามกระปุกพันห้าแล้วเนี่ยฉีดสิบสองไร่เนี่ย
สิบสองไร่
พี่ฉีดแค่ครั้งเดียวใช้ไปครึ่งหนึ่ง
ครั้งเดียว ครึ่งหนึ่ง
แสดงว่าอีกครึ่งหนึ่งก็จะฉีดได้อีกสิบสองไร่
ครับ
ไอ้สามกระปุกเนี่ยพี่ก็จะใช้ทั้งหมดยี่สิบสี่ไร่ถูกไหม
ครับผม
คุ้มไหมพี่
คุ้ม
คุ้ม
คุ้มใจ
คุ้มเรื่องการลดต้นทุนก็เรื่องหนึ่ง คุ้มเรื่องได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งก็แตกต่างจากที่พี่คำพาเคยทำมามากๆเลยล่ะครับ
มันแตกต่างจากการทำมันสำปะหลังที่ผ่านมาของเราไหม
แตกต่างครับ
ยังไงมั่งพี่เมื่อก่อนมันเป็นยังไงเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนี้ไหม
เมื่อก่อนมันไม่สวยอย่างนี้
มันไม่ได้อย่างนี้
มันไม่ได้อย่างนี้ได้ไร่ละ แปดตันถึงเก้าตันนะปีที่ผ่านมา
ต่อไร่เหรอ
ต่อไร่นะ
คือปกติก่อนหน้านี้ก่อนที่ไม่ได้ใช้ช้างสยามช้างนาคช้างทองเนี่ยนะเมื่อก่อนได้ไร่ละกี่ตัน
สี่ถึงห้าตัน
แสดงว่าพี่ไม่ได้เพิ่งใช้ดิ
ใช้มานานแล้ว
อันนี้รอบไหนแล้วเนี่ยหลังจากใช้ช้างสยามมาอันนี้รอบรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สามสี่รอบแล้ว
อ๋อสามสี่รอบแล้วรอบที่ใช้ช้างสยามเนี่ยกับรอบที่ไม่ใช้แตกต่างกันเลย
แตกต่าง
แล้วปุ๋ยพี่ลดไหม
ปุ๋ยใส่
ปุ๋ยกระสอบอะปุ๋ยกระสอบ
กระสอบสิบสองตันผมใส่ไปถึงแค่ห้ากระสอบเองนี่
เออ ปกติใส่กี่กระสอบ
ไร่ต่อกระสอบละ
ไร่ละกระสอบ
ไร่ละกระสอบ
สิบสองไร่ก็คือสิบสองกระสอบ
ครับ
แต่พอเอาช้างสยามช้างนาคช้างทองไปใช้พี่ใส่แค่ห้ากระสอบ
ใส่ใส่แค่ห้ากระสอบ
อุ้ยมันลดเกินครึ่งนี่
เกินครึ่งกระสอบ
แล้วพี่ก็ใช้แค่ช้างสยามช้างนาคช้างทอง
ครับผม
ชุดเดียวเหรอ
ชุดเดียวพันห้าชุดเดียว
แล้วพี่ก็ลดปุ๋ยลงไป
ลดปุ๋ยลงไป
สิบสองกระสอบเหลือห้ากระสอบลดไปเจ็ดกระสอบ
ครับผม
ตีเฉลี่ยแล้วปุ๋ยและกระสอบละพันพี่ประหยัดไปเจ็ดพันแล้วนะ
ใช่
ประหยัดเจ็ดพันเนี่ยพี่ซื้อช้างสยามพันห้าพี่ยังเหลือเงินเลยนะแล้วพี่ได้มันอ่ะเพิ่มมากขึ้นจากเดิมต้องบอกว่าเท่าตัวเลยก็ไม่ผิดนะ
เกือบเกือบเท่าตัว
โหแล้วหัวมันใหญ่ไหมแป้งมันแป้งมันดีไหม
ใหญ่ แป้งก็ได้ไปขายลงแป้งน้ำหนักก็มากกว่าเดิม
โอ้น้ำหนักได้มากกว่าเดิมแป้งได้มากกว่าเดิมด้วย
ก็มันเรามันหัวใหญ่แล้วมันก็เยอะด้วย
โรคพืชแมลงพืชอะเป็นไงพี่
ก็ดีกว่า แปลงอื่นๆเขาของเขาเป็นเยอะโรคใบหยิกใบด่างนะ
อ้าวของอันนี้แทบไม่มีเลย
แทบไม่มีเลย
แล้วพี่ใช้ยาฆ่าแมลงไหม
ไม่ได้ใช้สักอย่าง ยาไม่ได้ใช้เลยใช้แต่ช้างสยามพวกสามช้างเนี่ย
พี่ใช้แค่สามช้างกับปุ๋ยกระสอบแค่นี้
ครับผม
จบเลย
จบเลย
จบแบบจบไม่ต้องใช้อะไรให้มันเยอะแยะสิ้นเปลืองครับ ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมพี่คำพาถึงติดอกติดใจใช้มาแล้วตั้งหลายรอบ
เคยเห็นอะไรที่มันเป็นแบบนี้ไหม
เพิ่งเจอนี่แหละ
ใช่ไหม
ครับ
เจอหนึ่งคือช้างมันช่วยพี่ลดต้นทุนได้จริงๆแล้วผลผลิตมันเพิ่มเท่าตัวเลยนะ
ครับ ครับ
มิน่าล่ะถึงใช้มาสามสี่รอบแล้วอะ
สามสี่รอบแล้ว
ถูกปะทำมันมากี่ปีแล้วพี่
โอ้ย ตั้งแต่
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยโอ้ยนี่คือแบบว่า
ตั้งแต่เกิดเลยล่ะ เราเป็นชีวิตการเกษตรกรรม
ครับ
ทำไร่ทำนามาโดยตลอด
เห็นความเปลี่ยนแปลงมาตลอด
ครับผม
ก็แสดงว่า ถ้ามันมันสมบูรณ์เนี่ยเราดูจากต้นมันได้เลย
ได้เลย ถ้าต้นใหญ่ใบใหญ่ มันสวยก็หัวก็ใหญ่ด้วย
แต่มันสวยจริงมันสวยจริงๆเคยมีคนมาถ่ายรูปไหม
มีครับ
มาถ่ายไปทำไม
ไม่รู้แหละ เขาขอถ่ายก็ถ่ายไปเลย
เออแล้วเอามีบริษัทปุ๋ยมาถ่ายบ้างไหม
มีแต่ผมไม่ ไม่เล่นด้วย
ไม่เล่นด้วยทำไมอะ
ผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
<laughs>
เคยลองใช้ยี่ห้ออื่นบ้างไหม
เมื่อก่อน
อืม
ใช้ลองผิดลองถูกมา
เคยลอง
ลองมาตลอดเลย กว่าจะเจอช้างสยาม ช้างหน้าช้างทองนี่แหละ
จบเลย
จบเลย จะใช้ต่อไปเรื่อยๆ
ฝั่งนี้คือมันแปดเดือนอันนี้คือมันสี่เดือนอันนี้ไม่ได้ใช้ช้างสยามอันนี้ใช้ช้างสยามคนละเรื่องอ่ะ คนละเรื่องแล้วดูเนี่ยเนี่ยแปลงเนี้ยเป็นโรคแบบโอ้เต็มเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย อันนี้คือฝั่งที่ใช้ช้างสยามแล้วดูใบอันนี้คือไม่ได้ใช้ช้างสยาม อันนี้คือแปดเดือนนะอันนี้คือสี่เดือนนี่ นี่คือของเขาเนี่ยเห็นไหมครับ คนละเรื่องเลยนะสีใบต่างกันอันนี้คือส่วนที่แข็งแรงที่สุด นะครับของแปดเดือนนะเพราะว่าถ้าไม่แข็งแรงนะ ลองหันดูไปอีกทีนึงเนี่ยมันก็จะแหว่งแหว่งอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ลองหันมาดูฝั่งนี้เห็นปะเฮ้ย มันคนละเรื่องอ่ะ อันนี้ไม่ได้ใช้แต่อันนี้ใช้และอันนี้อายุมันมากกว่า นะครับอันนี้แปดเดือนอันนี้อายุมันสี่เดือนนะครับแตกต่าง
ไม่ว่าจะต้องย้ำกันอีกกี่รอบ จะตอบกันอีกกี่ครั้ง ก็ยังพูดเหมือนเดิมครับ ว่ามันแตกต่างจริงๆ เกษตรกรท่านไหนที่ยังไม่ได้ลองก็ลองใช้ได้เลยนะครับ รับรองว่าจะติดใจ แล้วก็จะใช้ต่อไปเหมือนอย่างพี่คำพานี่แหละครับ
พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมใช่ช้างสยามช้างนาช้างทอง ดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม